ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ ทีมชาติไทยได้แข้งนอกรายที่สองลุยศึกซีเกมครั้งแรกในครั้งนี้ โดยทีมชาติไทยชุดล่าแชมป์ซีเกมที่ประเทศเวียดนาม ภายใต้การนำทัพของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ ได้รับข่าวดีเมื่อทางเพจบีบางปะกง รายงานข่าวมาว่าเจอทานเข็มดี ประกันหลังจอมแกร่งจากทางลีกสุดทางเดนมาร์ก ที่ตอนนี้เจ้าตัวนั้นเพิ่งถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่โอเดนเซ่บีเคเป็นที่เรียบร้อย ได้รับการยืนยันว่าจะเดินทางมาช่วยทัพช้างศึกทีมชาติไทย ล่าเหรียญทองซีเกม ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ถึงนี้อย่างแน่นอน ซึ่งฟุตบอลลีกของเดนมาร์กนั้นกำลังจะปิดฤดูกาลในช่วงเดือนนี้ ทำให้เจ้าตัวจะได้เล่นทีเดียวทั้งสองทัวร์นาเมนต์ใหญ่สำคัญก็คือซีเกมที่เวียดนาม และก็ศึกชุดยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศอุซเบกิสถาน ซึ่งเป็นรายการที่ต่อเนื่องกัน โดยทางโจนาธานเข็มดีกลายเป็นนักเตะไทยจากต่างแดนรายที่สอง ที่ได้รับการยืนยันจะเข้าร่วมกับทางทีมชาติไทยลุยศึกซีเกมในครั้งนี้ หลังจากก่อนหน้านี้บิ๊กเสือสำลิดธนการจนสุด ประธานสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกลีกวัน ได้ยืนยันว่าเบนจามินเจมส์เดวิสแนวรุกทักษะเชิงสูง จะเข้าร่วมกับทางทีมชาติไทยและล่าเหรียญทองซีเกมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เดอะเต๋าสองสี่เจ็ดตีข่าวใหญ่มาว่าเหงียนกวงไฮเล่าเปิดใจครั้งแรกในการลุยต่างแดน โดยสื่อยักษ์ใหญ่ของเวียดนาม เดอะเต๋าสองสี่เจ็ดนะฮะรายงานข่าวมาว่าเหงียนกวงไฮเปิดใจครั้งแรกเตรียมไปวาดลวดลายยังต่างประเทศในครั้งนี้ โดยงานนี้แข้งซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามตัดสินใจแยกทางกับต้นสังกัดฮานอย เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับมีกระแสข่าวลือในการย้ายไปยังต่างประเทศ กระทั่งล่าสุดนั้นกวงไฮได้ตอบเปิดใจผ่านสื่อเป็นครั้งแรก จะไปลุยต่างแดนของจริง และไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินอะไรเกินไป โดยเขาได้บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากเกินไปในการปรับตัวกับความต่างของเวลาหรือภาษา นักเตะอาชีพในปัจจุบันต้องไม่ใช้เวลามากในเรื่องแบบนี้ ผมไปต่างประเทศกับทีมบ่อย มันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ฮานอยอำนวยความสะดวกให้กับนักเตะในการเรียนภาษาอังกฤษ ส่วนตนเองนั้นก็เรียนภาษาต่างประเทศเพิ่มเติม เพื่อการเตรียมความพร้อมดีที่สุด ตอนนี้ผมยังเปิดเผยไม่ได้ว่าจะไปที่ไหน แต่มันจะเป็นประสบการณ์และก็ความท้าทายที่สูงขึ้น ไม่ใช่แค่ฟานเฮา แต่ผมดูนักเตะคนอื่นที่เคยไปต่างประเทศมาแล้ว เพื่อจะเรียนรู้จากพวกเขา ประสบการณ์ของผมจะช่วยผมในการพัฒนาตนเอง ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆในครั้งนี้ โดยช่วงแรกเนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะพาครอบครัวมาอยู่ที่ต่างประเทศด้วย แต่ผมหวังว่าหลังจากนั้นไม่นาน ผมจะพาครอบครัวไปอยู่ที่นั่นด้วย และก็สัมผัสประสบการณ์แบบเดียวกับผมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนทึ่งทีมชาติไทยถล่มคู่แข่ง สิบหกต่อศูนย์ โดยงานนี้เอาความคิดเห็นของแฟนบอลเอเชียมาให้ได้ชมกันนะครับ หลังพวกเขาเห็นฟอร์มทีมชาติไทยถล่มเอาชนะคู่แข่งกัมพูชามากถึง สิบหกต่อศูนย์ ในศึก เอ เอฟ เอฟ ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสอง โดยงานนี้นะผมเรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลกันดีกว่าว่ามีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกัน ไทยแลนด์คือที่สุด หวังว่าปีนี้พวกเขาจะสามารถคว้าแชมป์ได้อีกหนึ่งสมัย คอมเมนต์ต่อมา ฟุตซอลทีมชาติไทยคือหนึ่งในเจ้าอาเซียนในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา มีทีมเดียวจากเอเชียที่ต่อสู้กับญี่ปุ่นได้คือไทยแลนด์นะ คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ฉันคิดว่ารอบชิงชนะเลิศเวียดนามจะพบกับทางไทยแลนด์ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา ออสมัน มูซ่า คือฟุตซอลไอดอลคนใหม่ของผม ก่อนหน้านั้นก็คือสุภวุฒิ และก็เป็นนักเตะชลบุรีกันอีกด้วย สุดยอดเลยนะ คอมเมนต์ต่อมา ก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ อิหร่านก็พ่ายแพ้กับทางไทยแลนด์ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมา ฉันรอชมแมตช์ไทยแลนด์พบกับทางออสเตรเลีย คอมเมนต์ต่อมา ราชาแห่งอาเซียนคือไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมา ไม่มีเซอร์ไพรส์อะไร หวังว่าเวียดนามจะทำได้ดีเช่นเดียวกันนะ คอมเมนต์ต่อมา ฉันชื่นชอบไทยแลนด์ดูน่าทึ่งเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์คือทีมหัวแถวของเอเชียในตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมา เวียดนามจะเป็นแชมป์ คอมเมนต์ต่อมา ราชาแห่งอาเซียน คอมเมนต์ต่อมา ฟุตซอลไทยแข็งแกร่งมากๆในเอเชีย คอมเมนต์ต่อมา พวกเรานั้นไม่สามารถหยุดพวกเขาได้ คอมเมนต์ต่อมา ยินดีด้วย ฟุตซอลทีมชาติไทย คอมเมนต์ต่อมา ไทยแลนด์ที่สุดของเอเชียในสามอันดับแรก พวกเขาคือระดับโลกเลยนะ และคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้บอกว่า โอกาสแชมป์ของทัวร์นาเมนต์คงจะเป็นของไทยแลนด์ของเรานั่นเอง เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โกลาหลเลยทีเดียว แฟนเวียดนามต่อแถวซื้อตั๋วดูกวงไห่เล่นนัดสุดท้ายในวีลีก โดยก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลวีลีก สองพันยี่สิบสอง คู่ตกค้างระหว่างเวียดเทล เอฟ ซี พบฮานอย เอฟ ซี ในวันที่ สี่ เมษายน ซึ่งเกมนี้เหงียนกวงไห่กองกลางทีมชาติเวียดนามของทางฮานอย เอฟ ซี จะลงเล่นเป็นเกมสุดท้าย ก่อนจะหมดสัญญาในวันที่ สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้ ซึ่งล่าสุดแฟนฟุตบอลชาวเวียดนามหลายพันคน เข้าแถวต่อคิวซื้อตั๋วเพื่อชมการลงสนามครั้งสุดท้ายของซูเปอร์สตาร์เวียดนาม ที่จะลงในสนามนัดสุดท้ายในสีเสื้อของฮานอย เอฟ ซี โดยตามการรายงานการขายตั๋วเข้าชมในเกมนี้เกิดความโกลาหลเป็นเวลากว่า สิบ นาทีก่อนตำรวจจะมาเคลียร์และก็ตักเตือนส่วนราคาตั๋วในเกมนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยสิบ บาทซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันอนุญาตให้เข้าชมได้ประมาณ ห้าพัน คนเท่านั้นเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในสถานการณ์ปัจจุบันที่แฟนบอลไม่จำเป็นต้องนำใบรับรองผลการตรวจโควิด สิบเก้า มาแสดงในครั้งนี้ ส่วนด้านเหงียนกวงไฮสตาร์ของฮานอย เอฟ ซี ได้กล่าวก่อนเกมนี้มาว่านี่เป็นนัดสุดท้ายของผมก่อนที่จะแยกทางกับทางฮานอย เอฟ ซี ดังนั้นบางทีผมจะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของทั้งหมดของผมผมต้องแสดงจิตวิญญาณและก็ทัศนคติของผมผมจะให้ทุ่มเททั้งหมดของผมเพื่อสโมสรในครั้งนี้คงจะเป็นไปได้ยากเหมือนกันนะ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ บี จี ปทุมคว้ากนกพล ปุตปาคมมาร่วมทีมลุยศึกใหญ่ เอ ซี แอล สองพันยี่สิบสอง โดยสโมสร บี จี ปทุมประกาศคว้าตัวเจ้าบอสกนกพลปุตปาคมกองกลางวัยสองปีเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการหลังนักเตะหมดสัญญากับทางโปลิศเทโร เอฟ ซี พร้อมเตรียมส่งชื่อประเดิมลุยศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มให้กับทัพเดอะแรบบิทที่จะเปิดในสนามนะฮะในวันที่ สิบห้า เมษายนที่ถึงนี้ โดยกนกพลได้กล่าวถึงการย้ายมาเล่นในถิ่น บี จี Stadium มาว่ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับที่ได้เข้ามาในสโมสรแห่งนี้ที่นี่มีความเป็นมืออาชีพและมีความพร้อมทุกๆด้าน บี จี เป็นสโมสรที่มีคุณภาพเป็นอย่างมากผมเคยมาเล่นสโมสร บี จี ตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นเด็กได้ดูคุณพ่อเป็นโค้ชในที่แห่งนี้ทำให้ผมนั้นรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ตนเองได้เดินตามรอยคุณพ่ออีกขั้นครับตอนนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นที่กำลังจะได้เล่นกับพวกพี่ๆทุกคนซึ่งบางคนก็เคยเจอกันในสนามบางคนไม่เคยเจอกันพี่ๆทุกคนก็เป็นกันเองในการต้อนรับผมเป็นอย่างดีผมเองก็ดีใจที่ได้ซ้อมกับนักฟุตบอลที่เรานั้นเคยเห็นในทีวีกันบ้างและที่เราชื่นชอบกันตั้งแต่เด็กครับแน่นอนว่าเป้าหมายของผมตอนนี้ก็ขอตั้งใจซ้อมกับทีมให้เต็มที่ในช่วงเดือนสองเดือนแรกนี้ผมรู้สึกดีใจที่ได้รับการแนะนำสั่งสอนจากโค้ชและก็ทีมงานสตาฟทุกคนและตัวผมเองก็จะพยายามเป็นกำลังเสริมคอยช่วยเหลือพี่ๆเมื่อตอนได้รับโอกาสครับก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆฟุตบอล บี จี กันด้วยนะครับ ทุกคนเป็นกันเองผมและพวกพี่ๆทีมงานสตาฟโค้ชจะทำงานกันหนักเพื่อจะให้ฤดูกาลนี้เราประสบความสำเร็จครับผมสำหรับทางบอสกนกพลปุษปาคมกองกลางวัยยี่สิบสองปีเป็นบุตรชายของโค้ชแท็กอัธพลปุตปาคมอดีตกุนซือผู้ล่วงลับของ บี จี ปทุมเริ่มเล่นฟุตบอลอาชีพในปี สองพันสิบเก้า กับสโมสรโปลิศเทโร เอฟ ซี ชุด บี ก่อนที่เลกที่สองของฤดูกาลจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของทัพมังกรโล่เงินและก็เป็นส่วนสำคัญในการพาต้นสังกัดเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งได้อีกครั้งจากนั้นในรายการ สองพันยี่สิบ เจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมก่อนจะพาทีมจบอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางคะแนนนอกจากนี้ยังมีชื่อก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการเก็บตัวช่วงฟีฟ่าเดย์เมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ จากนั้นในช่วงเลกแรกของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ลงสนามกับทางโปลิศเทโร เอฟ ซี ไปทั้งหมด เก้า นัด ตัวจริง หก นัด สำรอง สาม นัด ก่อนจะย้ายมาทัพเดอะแรบบิทในท้ายที่สุดในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายมาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ